ขึ้นบนสะพาน เฮ้ย
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอฝากช่องทางการ live stream ของผมไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็ณตอนนี้นะครับผมมีช่องทางการ live stream แล้วนะครับอยู่บนแพลตฟอร์ม Twitch นะครับชื่อช่อง 555 Live นะครับสำหรับใครที่อยากรับชมแบบ real time นะครับแล้วก็พูดคุยกันสดๆนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับก็ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ
นั่นละรถอะ สามารถดำ ขึ้นปั๊มเทมเพิลอะ กองยาว วันดำดับปะเนี่ยดับปะเนี่ย ดับหรือเปล่าต้องดับไปแล้ว ดับพี่ โดดลงไปล่างละ ข้างสนอข้างสนอข้างสนอ หน้าโพรวม โพรวมโพรวม ได้แล้วพี่
โอ้ไปเก็บมะเขือขายดีกว่า
10 วิ10 วิใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วเราลองแบบวัดฝีมือแบบขับไปเรื่อยๆจนรถมันดับ เคสมันไม่มีตอนนี้ เคสมีแค่จุดนะ เอาเดี๋ยว ไม่ดูมันว้ามันว้ามันว้าไอ้มันเหินแล้วมันจะเหินได้เย้เด็ดเด็ดเด็ด อะไรอะ ดูดิ อะไรนะ
แรงแรงไปสู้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 
เฮด เลดเฟอร์เพอร์ซัน หน้าซ้าย แม่ ดับเลยเฮีย
วิ่ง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 อ๋อก็ต้อง
เออใช่ เฮ้ยอย่ามาเฮียบางทีมันมุดรูอะมันมุดรูอะ
Let's go
เพิ่งยิง30 วิ เนี่ย ฮะ เชี่ยไปไหนวะเอานู่น เสียวว่ายเสียวว่ายดู
ไปไหนวะตอน
ยังมีงานเซฟแล้วรีบจบเลย มันวาร์ปอะ สวย เฮ้ย จังๆไม่โดนนะเมื่อกี้เนี่ย ข้างล่างข้างล่างใต้สะพาน ใต้สะพานใต้สะพาน ขึ้นบนสะพาน เฮ้ย หาย เมื่อกี้มันวิ่งมาเส้นเนี่ย
What? What the fuck?
เออว่าอะไรเขียนอยู่เฮียวันนี้แม่งเจอคนหลุดต่อหน้าแบบ3 รอบแล้วอะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ก็ได้อยู่พี่ ไหวไหวอยู่พี่ได้อยู่พอได้ วันนี้เซิร์ฟมัน ping ด้วยเหรอมั้งพี่คนเลยแบบน้อย <laughs> เขาไม่ซ้ำเขาไม่ซ้ำ หมดไม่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 หมด เฮ้ย สวย ดูเราจะ ปั๊มแบบเทพๆ โป่งเฮ้ยแม่งยิงไม่ออกแต่เลย ต้องบัมอย่างเงี้ย ปังปัง เนี่ยดันแม่งเลย แล้วก็ชนตูม ไม่พี่ผมเขียนไอดีผิดเฉยๆ ผมก๊อปแล้วก็วางไว้รอไอ้พี่ มันเลยพลาด โอเค เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่ คนละสองเคสมา ของเราคันหน้าสองเคสมารวมกัน แล้วมันเถิดออกไปพร้อมกันปะน่ะ เรียบร้อยของเราชนเสาเว้ย สวัสดี ได้หนึ่งแล้ว ก็สีคล้ายๆกันนะ นี่สายเขาอะ ชื่ออะไรวะทำไมรถมันเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ยมึงอย่ากระตุกถี่ดิเดี๋ยวกูหลุดออกเกมอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ <laughs> ไปเริ่มไปไกลละ เอานอกเมือง นั่นไงโหเย็นนี่พาเล่นเขาใช่ไรอุ้มศพ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อุ้มศพเลยเอ้ยไม่มีอุ้มศพ เห็นแก๊งไอ้นี่พี่อะไรวะสูตรดำอะแล้วก็ สูตรสีเลือดหมูอะพี่มันมาคุยกันหน้าสนอยืนประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงอะ ใช่พี่แล้วก็สีเลือดหมูอะ ใช่พี่ ไม่แน่ใจพี่ เอามันมีประเด็นกันรอบนั้นเองใช่ไหม ที่มันเรียกเรเบลอะ โอ้ตรงนี้แม่งมืดว่ะ ใช่ ถ้ามันเหินลงปุ๊บเราลงสวยต้นไม้ เฮ้ยเราลงสวยอยู่เว้ย ฮะ โอ้ย ไปซ่อมว่ะ ซ่อมเว้ย ใช่ครับ ใจเย็นดิ เรารอเขาสะบัดกัน แม่งร้อง แต่ได้ล้อหนึ่งก็ดีอยู่นะพอไหวอยู่ ของเราของ ชนปะนะ สูตรไอ้นี่มันเห็นมันนี่อะ แต่มันวาร์ปจังวะ หลังหมดนะไม่หมด ไอตัวเฮดเป็นคนขับใช่ปะตัวเฮดทุกอย่างหลังหมดละ ได้อยู่ไหวอยู่ เสียงตามมันปะ ลงเลยลงเลย เดี๋ยวพี่ไล่เกงขาวให้ เดวิดสอง What the fuck? ใช่จริง โอ้โหโหโห
กล้วยตำตา
เพลงพี่เพลงพี่เพลง ใช่ <laughs> 135อยู่พี่ ตายเปล่าวะ ขึ้นมาละ คือรถตำรวจคือผมกดแบบกดย้ำตรงคีย์บอร์ดแบบจนปุ่มจะทะลุอะ เนี่ยมันหลอกมันหลอก
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
สวยเหลาหมด
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
เหมือนแน่เลยเนี่ย
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read.
เหลือซ้าย เหลือซ้ายเหลือซ้าย
It's like a test, I better not text or I'll come off desperate.
น่าจะระเบิดนะเนี่ย ลงเลยลงเลย ลง เดี๋ยวไล่คนขับฮะ ขับรถตามมานะอยู่หลังเนี่ย หลังร้านค้าท่อ ขับตามมาเลยขับตามมาเลย ได้ละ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 
How come we all continue forcing out all of this pressure?
ได้ละได้ละ ใช่
I'm just sick of these opinions and all of these lectures. I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare so I can be something.
Yeah.
I do what I love and hope you will love me.
Yeah.
I face this nightmare.